สวัสดีครับพบกับช่องถาวร ออนทัวร์ครับมื้อนี้ผมสิพามา เบิ่งหญ้าแพงโกล่าครับ ผม เริ่มปลูก วันที่ห้าครับ ผมปลูกไว้หลายอย่างครับ ถึงการ ยำ ด้วยคนครับแล้วก็ ดำคือยังดำนาครับ ดำนาแล้วก็แบบ ตีโรตารี่ด้วยรถไถครับกะมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ อันนี้คือการยำครับ นี่ครับ ผมปลูกเมื่อวันที่ห้าครับ นี่ครับแปลงนี้ กับแปลงข้างหลังนี่ครับนี่ครับ วันที่ห้ามิถุนา วันที่ห้ามิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ มื้อนี้กับวันที่ สิบแปดนะครับสิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ กับเบื้องการเจริญเติบโตครับ นี่ครับ นี่คือการยำครับ เห็นป่ะครับพื้นที่นี่ครับ นี่การยำครับเขียว การยำเขียวดีครับนี่ครับ เขียวปืดเลยครับ นี่ครับการยำด้วยคนครับ นี่ครับเบื้องอันแรกครับการยำด้วยคนครับกิน สีหนาปืดเลยครับ นี่ครับ ที่แรกยำไปครับคือยังเขาสิตายข้างโคกนะครับเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้กบไม่ได้กบห้อยตีนนะครับเนาะ ห้อยเท้านะครับรอยเท้าไม่ได้กบครับ ก็นี่ครับ เหมือนเขาจะเป็นจะตายนะครับ แต่พอช่วงหลังมาครับเขาฟื้นตัวได้ครับ นี่ครับออกมาเต็มเลยครับ นี่ครับดูความหนาแน่นครับ นี่ครับผ่านไปสิบสามมือครับ ของการยำครับ นี่ครับผม การยำ นี่ครับบริเวณนี้ครับยำไว้ครับ อันนี้ผมพาเบิ่งการดำแบบ ดำนาครับอันนี้ครับ ครับการดำแบบดำนาครับกะซ้ำนี้ครับ การดำแบบดำนาครับ นี่ครับดำแบบดำนาครับเป็นกอเป็นกอครับ กะทิ เบิ่งไปก็ดีแพ้การยำนะครับนั่งการยำ แต่ว่าการยำครับ ควันกบร้อยห้อยตีนนั่นนะครับห้อยตีนครับ ก็สิดีสุดครับการยำครับ เพราะว่าถ้าบ่กบเลยก็บ่ดีครับ การยำนี่เขาติออกมาแล้วเขาสิแตกออกมาทุกตาเลยครับคือว่า ลักษณะของการนอนลงครับเขานอนลงนะครับเนาะเขาก็ ตั้งโตขึ้นขึ้นได้เขาออกทุกป่องครับ แต่ว่าการดำครับ การดำครับเบื้องการดำครับ นี่ครับ เขาจะขึ้นมาเยอะๆเท่านี้ครับหน่อยๆครับ บ่หลายครับ อันนี้คือดำแบบเอากลางลำต้นคือลงครับนี่ครับกลางลำต้นลง เอาช่วงกลางลงครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้สิแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ นี่ฝั่งกกหางครับ อันนั้นก็ฝั่งปลายครับบางทีก็สลับปลายสลับหางนะครับเพราะว่า เอามาหลายต้นครับเพราะว่าเป็นจังไดเป็นจังไดครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ดำแบบเอากลางลงครับนี่ครับการ เติบโตครับ นี่ครับ ช่วงนี้ ไปเป็นการยำนะครับนี่ครับมุนๆนี่ครับถ้ามุนๆสิการยำยำด้วยคนครับนี่ครับ การยำลงตื้นนี่ครับก็สิดีกว่าครับผมก็ดี ตามที่ผมเฮ็ดมาครับ นี่ครับ นี่การดำครับ เห็นไหมครับมื้อนี้นี่คือคือการดำครับ นี่ครับ การดำก็เป็นกอเป็นกอที่ครับ เขาก็ที่รอดขึ้นมากับรอดแบบ คือยังดำได้ครับเขาก็จะเขียวต้องมองดำนะครับ เขียวต้องมองดำครับคือว่าตอนนี้เขาไม่ได้เลื่อยครับเพราะว่า เขาตั้งตรงนะครับเขาก็เลยตั้งตรงก่อนครับ นี่ครับ กะ เขาไม่ไม่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องถาวรออนทัวร์นะครับเบิ้งวิธีการปลูกหญ้าครับผม กับเบิ้งไปกันครับว่าสมควรเฮ็ดวิธีใดครับ การยำครับกะ การยำก็ดีกันครับ นี่ครับ ยำแล้วก็พยายามกบห้อยตีนนะครับบางทีเขายำลงไปครับ เขายำลงไปครับ อ่าดินไงบ่กบหญ้านะครับเพราะว่า หญ้าอีกส่วนหนึ่งอีกเทิงโคกหญ้าส่วนหนึ่งอยู่อยู่พื้นดินนะครับเป็นห้อยตีนซื่อแต่ว่า กับพยายามกบห้อยตีนนั้นนะครับเพราะว่าก็สิได้ มีดินกบครับเพราะว่าส่วนมากนั่น มันสิก็ปลอดภัยครับยำเรากบห้อยตีนพร้อมครับก็สิดีครับ นี่ครับหญ้าวัชพืชครับเกิดขึ้นมาเนี่ยนี่ กะถอนออกครับ นี่ครับ หญ้าวัชพืชครับ กะ เห็นจังซี่ก็ชื่นใจแล้วครับ นี่ครับชื่นใจแล้วครับ บัดนี้ผมพามาเบิ่งการตีโรตารี่ด้วยรถไถครับบัดนี้ครับ นี่ครับ ทุกแปลงนี่ตีโรตารี่ไปเลยครับนี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าแปลงครับตีโรตารี่ไปเลยครับตีด้วยรถไถครับ ครับพาเบิ่งการเจริญเติบโตครับเดี๋ยวผม เอามาอีกฝั่งนึงครับนี่ครับแปลงนี้ โรยหนาที่สุดครับ ที่ที่เคยเห็นใน ในคลิปนะครับ คือโรยหนาครับ แต่ว่าเป็นหญ้า แห้วหมูครับขึ้นมาหลายขึ้นกันครับ ตอนนี้กับ การตีลอตเตอรี่นี่คือวันที่หกมิถุนายนครับประมาณวันที่ห้าครับ เว้นมามือหนึ่งครับวันที่ห้าคือการดำกับการยำโดยคนครับอันนี้ ตีลอตเตอรี่ครับ วันที่หกมิถุนายนครับมันนี่กับวันที่สิบแปดมิถุนายนครับ กับผ่านไปสิบสองมือครับนี่ครับอันตีลอตเตอรี่สิบสองมือ หญ้ากับโพขึ้นมาดีครับ เดี๋ยวพาเบิ่งแปลงนี้ชัดๆครับ นี่ครับแปลงฝั่งนี้ครับ เพราะว่าทางมัน มันลงไปไปครับมันจมครับ นี่ครับเบิ่งไปนำกันครับ ว่าท่านผู้ชมต้องการปลูกแบบใดครับมือใหม่ก็เบิ่งครับ การปลูกหญ้าแพงโกล่า อย่างไหน ที่ต้องการเฮ็ดครับ นี่ครับตีลอตเตอรี่ครับ อันนี้แปลงนี้คือถมดินไหมนะครับอันนี้บ่มีหญ้าปนครับบ่มีหญ้าปน แพงโกล่าล้วนครับเห็นไหมครับตีลอตเตอรี่ก็ขึ้นมากันครับ อันนี้ทำนี่คือว่างามนะครับเพราะว่า ต่อไปเขาสิแตกแล้วเขาก็เลื่อยเขาสิแตกเต็มครับเต็มพื้นที่นี่แหละครับ นี่ครับการตีลอตเตอรี่ครับกะ บ่เมื่อยครับบ่เมื่อย เห็นสิบ่เมื่อยครับ ขอแต่ว่าการตีลอตเตอรี่นั้นช่วงให้มี ดินให้มีความชื้นครับแบบอุ้มน้ำเบิดตัว เบิดทุกเม็ดนะครับเม็ดดินนะครับให้มีน้ำทุกเมนูครับ นี่ครับก็ตีลอตเตอรี่ไปครับ เปิดน้ำขังไว้จัก สามสี่มือครับพอออกห้าครับแล้วก็ปล่อยน้ำที่ไม่แห้งให้ไว้ครับมาที่นี่ ก็ปล่อยเขาเกิดขึ้นมาครับนี่คือการตีลอตเตอรี่ครับก็ เฮ็ดจังซี่ครับเป็นการตีลอตเตอรี่ที่ดีครับ กะหลังจาก ใส่น้ำเข้าไปเต็มแล้วก็ ว่านหญ้าครับแล้วก็ตีลอตเตอรี่ครับ ก็กักน้ำไว้ กักน้ำไว้ครับให้เขา อยู่ได้ประมาณ สองมือขึ้นไปครับสองมือไปหาหามือครับ พอให้หาเขาโป่งครับแล้วก็ปล่อยน้ำถิ่มให้แห้งเลยครับ ปล่อยให้แห้งเลยครับไปที่นี่เขาก็สิใหญ่ขึ้นมาครับ ก็ เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีดีครับบ่ต้อง มาหดหน้าดินยากครับอันนี้ผม บ่เฮ็ดจั่งซั้นครับนี่ผม ได้หดหน้าดินอยู่เรื่อยครับ เพราะว่าช่วงตีลอตเตอรี่นี่คือ ดินมันตมครับไปที่นี่ผม หว่านหญ้าครับไปที่นี่มาตีลอตเตอรี่ต่อไปปล่อยน้ำใส่ครับบ่ปล่อยน้ำขังไว้หยังเลยครับไปที่นี่ผมต้องมาลดหน้าดินครับ บ่ให้บ่ให้หน้าดินแห้งครับ ลดได้ประมาณสองรอบนะครับ ไปที่นี่ฝนซอยครับช่วงหลังฝนซอยก็ดวงดีไปครับ นี่ครับการขึ้นก็ งามครับ นี่ครับก็เดี๋ยวผมก็ พาเบิ่ง นี่ครับเทิงคันสระนี่ครับปลูกหญ้าหวานอิสราเอลครับ ปลูกนาแล้งครับนี่ครับอากาศสะดุดแน่ครับ นี่ครับ ปลูกประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้าเดือนพฤษภาคมครับ ก็ผ่านไปหนึ่งเดือนครับเกิดมาตอนนี้ครับเขาสะดุดครับ นี่ครับเขาสะดุดครับ คือแห้งแล้งครับ เขาแห้งแล้งครับ ครับปลูกตามมีตามเกิดครับอันนี้ผมมีน้ำโซลาร์เซลล์ครับแต่ว่าผมบ่บ่ค่อยได้หดครับ หดโดนๆหดตัวนึงครับมันก็เลยสะดุดครับ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งแปลงตีลอตเตอรี่ครับ ตีลอตเตอรี่ด้วยรถไถครับตอนนี้ นี่ครับ แปลงนี้คือเป็นทงนาครับไว้ ไว้ถมดินครับมื้อนี้ไว้ถมดินครับ อันนี้ หญ้าสิปนหลายครับหญ้าอื่นปนหลายครับ อันนี้ก็สิเก็บไว้ให้งัวให้ควายของกินครับ ให้งัวกิน ครับถ้า ถ้าที่ดีครับถ้าเลี้ยงงัวก็ต้องมีแปลงหญ้าครับผม นี่ครับจังฟังขอบๆนี่ครับ เกิดหนาดีครับ ในกล้อง อาจสิเหลียวเบิ่งบ่หลายครับแต่ว่าก็ เบิ่งด้วยสายตาก็หลายครับ เอาละครับเนาะ ทองถาวรออนทัวร์ก็ขอบคุณขอบ ขอบคุณหลายครับ สำหรับผู้ที่รับชมจนจนจบครับวันนี้ ช่องถาวรออนทัวร์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ